น้ำใจและความช่วยเหลือให้ผู้ประสบภัยน้ำท่วมภาคใต้ไม่ได้มีเฉพาะจากนอกพื้นที่นะครับแต่ว่าในพื้นที่เดียวกันที่ได้รับผลกระทบน้อยกว่าก็ยังมีน้ำใจรวบรวมสิ่งของไปช่วยเหลือผู้ที่เดือดร้อนกว่าอย่างเช่นชาวชุมชนเกาะลันตาใหญ่ที่ช่วยกันระดมสิ่งของที่จำเป็นไปช่วยเหลือชาวบ้านห้วยแก้วอำเภอเขาพนมจังหวัดกระบี่ติดตามรายงานจากนักข่าวพลเมืองครับ
นับตั้งแต่เราได้ติดตามข่าวน้ำท่วมทางทีวีช่องต่างๆตั้งแต่วันที่ ยี่สิบห้า มีนาคมที่ผ่านมาเราก็ได้เห็นว่าพี่น้องเพื่อนฝูงของเราที่อยู่ในหลายจังหวัดทางภาคใต้ได้รับความเสียหาย รวมถึงบ้านห้วยน้ำแก้วอำเภอเขาพนมจังหวัดกระบี่ ซึ่งโดนดินโคลนถล่มวันนี้ อบต.เกาะลันตาใหญ่รวมกับผู้นำชุมชนได้รวบรวมข้าวของเครื่องใช้ไม่ว่าจะเป็นข้าวสารอาหารแห้งน้ำดื่ม ไปช่วยเหลือพี่น้องในพื้นที่ สองข้างทางระหว่างข้าวพื้นที่เราได้เห็นสภาพชุมชน และพื้นที่ทำมาหากินที่เสียหายจากฝนที่ตกหนักและน้ำป่าไหลหลาก เมื่อถึงบ้านห้วยน้ำแก้วผู้นำชุมชนได้พาเราไปดูพื้นที่ที่ประสบกับความเสียหายและได้เล่าให้เราฟังว่า
ประมาณหกลังเจ็ดลังครับ นี่ตรงนี้น้ำเตรียมเตรียมนั่นแหละบางนี่เตรียมเตรียมหยดออกนี่ตรงนี้นี่ตรงนี้มันเป็นที่สูงกว่าเพื่อนแล้วนี่ตรงนี้ ครับนู่นตรงนู้นเดี๋ยวบ้านเสียให้นู่นตัวเห็นอยู่
ด้วยน้ำที่มาอย่างแรงและเร็ว ใช้เวลาไม่ถึงสิบนาทีทำให้บ้านเรือนที่อยู่อาศัยที่ทำมาหากินได้รับความเสียหาย
บ้านหลังนู้นเลย
ยอมลงจากบ้านบอกว่าเอาเชือกเชือกเราผ้าบ้านเลยมาดึงตัวแกจากนู้น
โอ้แกอยู่บนบ้าน
คิดว่าคงไม่มาคือว่าไม่ทันเก็บเลยเอกสารก็ไม่ทันเก็บจังหวะเอออยู่บนบ้านสักคนอะไรนั้นเลย สุดท้ายต้องดึงตัวแกกับเชือกนากับเชือกสาวผ้ามาเลยเชือก ดึงตัวแกมา
รู้สึกว่า เขาก็มีความภาคภูมิใจ และก็เป็นสิ่งที่เราไม่คาดหวังมาก่อนว่าทางอำเภอเกาะลันตาเนี่ย โดยเฉพาะอย่างยิ่งอบต.เกาะลันตาใหญ่เนี่ย ต้องไปช่วยเหลือในตรงนี้ด้วยเลย นะ แล้วก็เป็นความภาคภูมิใจเป็นอย่างยิ่งและก็ขอบคุณเป็นอย่างมาก และความภาคภูมิใจในตรงนี้ครับพี่น้องก็ อ่าก็ได้คลี่คลายไปเป็นบางส่วน ต่างๆเกี่ยวกับความเสียหาย มันจะเกิดขึ้นกับเข้ามาก็ตามแต่ว่าน้ำใจลังเลที่ว่าคนไทยด้วยกันได้ไปช่วยเหลือในตรงนี้ มันก็พอปลดคลาย คลายความทุกข์ให้กับเขาบ้างไม่มากก็น้อยครับ
หลังจากที่ได้ลงพื้นที่ไปให้ความช่วยเหลือผู้ประสบภัยในพื้นที่บ้านห้วยน้ำแก้วตอนนี้เป็นเวลาสองทุ่มว่าว่าที่พวกเรา จะเดินทางกลับ ถึงแม้ว่าจะเข้าพื้นที่ด้วยความยากลำบาก แต่อย่างไรทางเราก็ไม่ย่อท้อที่จะช่วยเหลือเพื่อนของเรากันเองในเบื้องต้น ก่อนที่ความช่วยเหลือภายนอกจะเข้ามา นักข่าวพลเมืองกอลันตา จังหวัดกระบี่ รายงาน